ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าเรื่องของโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ มันก็ต่อยอดมาจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ เพื่อที่จะให้คนไทยนั้นสุขภาพดีถ้วนหน้ากรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาในหัวข้อจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสู่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เพื่อคนไทยสุขภาพดีถ้วนหน้าท่านบอกว่าได้ยินนโยบายนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็จำได้ดีนะคะถึงประสบการณ์ในตอนที่ท่านนายกอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะคือคุณทักษิณนี่แหละค่ะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยมีคนเดินมามาหาแล้วก็ถอดเสื้อออกโชว์แผลผ่าตัดที่หน้าอกเป็นแผลผ่าตัดหัวใจที่ยากแล้วก็ซับซ้อนแต่การผ่าตัดใหญ่ทั้งหมดเนี้ยเนี่ยค่าใช้จ่ายเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้นนี่คือเรื่องจริงของนโยบายนะคะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่ย้ำเตือนให้ทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคมาสู่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ตอนนี้ขยายมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะคะต่อจากนี้ไปเนี่ยท่านนายกบอกว่าทุกคนถือสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในกรุงเทพมหานครถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถไปหาหน่วยบริการสาธารณสุขได้เลยก็คือร้านยาใกล้บ้าน
ครับ
หรือว่าคลินิกเวชกรรมใกล้บ้านคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านรถโมบายตรวจเลือดซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเข้าไปบริการถึงชุมชนนะคะตู้ kiosk นะคะ ตู้ kiosk นะคะที่ห้างหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษาคุณหมอผ่าน
ครับ
telemedicine ได้มีหน่วยบริการอื่นๆใกล้บ้านอีกหลายแห่งค่ะแค่มองสัญลักษณ์ว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่ท่านก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นอีกประวัติศาสตร์หนึ่งนะคะเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานเมื่อวานเป็นวันเมื่อวานครับ
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ด้านสาธารณสุขไทยที่ต้องบันทึกไว้ว่าเราทุกภาคส่วนรัฐบาลหน่วยงานภาครัฐหรือว่าสภาวิชาชีพทางการแพทย์หน่วยบริการภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้จับมือกันนะคะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะทำให้กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในโครงการ
อืม
สามสิบ บาทรักษาทุกที่สุขภาพดีเริ่มที่ใกล้บ้านได้สำเร็จแล้วค่ะทำให้ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยขยายสู่ สี่สิบหก จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าในปีนี้นะคะรัฐบาลนั้นสามารถที่จะขยาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ